นะบายบายใครอะลูกเพื่อนเหรอครับแฟนครับแฟนลูกชอบผู้ชายทำไมลูกถึงเป็นคนแบบนี้กลับตัวกลับใจ๋ยวนี้เลยนะทำไมเป็นผู้ชายดีๆไม่ชอบ,บแบบนี้มันเสียชาติลนี่คือสิ่งที่ทหลายคนต้องเผชิญมาตลอดครับพวกเขาต้องต่อสู้กับคนที่ยังยึดติดอยู่กับแนวคิดเดิมๆเ,มเมพราะมีการเลือกปฏิบัติด,ด้วยเหตุผลทางเพศเราจึงอยากเชิญชวนให้เปลี่ยนความคิดใหม่ลองทำความเข้าใจให้ความเคารพในความหลากหลายมากขึ้น ลองดูนะครับ5 4 3 2, 2> <c oughs> เริ่มไว้เจอกันพรุ่งนี้ที่โรงเรียนนะบ๊ายบายใครอะลูกเพื่อนเหรอครับแฟนครับแฟนลูกชอบผู้ชายไ,<อ>ไม่เป็นไรนะลูกลูกจะเป็นอะไรยังไงพ่อก็รักลูกแบบนี้ก็ไม่เอาครับเ,เราเรียกร้องความเท่าเทียมกันทางเพศ เพื่อให้ทุกคนปฏิบัติต่อกันอย่างเสมอภาคไม่ได้ต้องการข้อเรียกร้องพิเศษจากใครลองใหม่อีกทีนะครับห้าสเริ่มไว้เจอกันพรุ่งนี้ที่โรงเรียนนะบ๊ายบายบ๊ายบายใครอะลูกเพื่อนเหรอครับแฟนครับแฟนนนนนนมีแฟนตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่เคยบอกพ่อเลยนะก็บอกอยู่นห่ยครับตัวแค่นี้หัดมีแฟน ระวังอย่าให้มันมากระทบเรื่องการเรียนนะครับครับจะบอกให้สมัยพ่อประมาณนี้กําลังดีครับอย่างที่บอกไปว่าเราแค่อยากได้การปฏิบัติที่เหมือนกันกันกบทุกเพศไม่ใช่ในฐานะเพศชายหญิงเกย์เลสเบี้ยนหรือเพศใดๆก็ตามแต่ในฐานะของมนุษย์คนหนึ่งเท่านั้นแล้วมันสามารถเป็นไปนได้ด้วยการเริ่มต้นจากพฤติกรรมเล็กๆน้อยๆของเราทุกคนมาช่วยกันสร้างสังคมแห่งความเท่าเทียมกันนะครับ